พี่กำลังมาสอบถามผมในเรื่อง
พี่ก็มา
การจับกุมอะไรทีนี้เขาก็เพิ่งเอารายละเอียดเกี่ยวกับนี่มา พี่ก็มาอันนี้อีกเอาให้ผมพูดอะไร
ไม่ครับ
สอบสวนเขาแล้วทำไมเอาเขาไปเข้าห้องขังแล้วล่ะ
เออตอนนี้ก็คือเขามีโทษกล่าวหาว่าเสพยาเสพติดครับพี่
เสพแล้วเป็นนักโทษหรือเป็นผู้เสพคือผู้ป่วยไหม
เป็นผู้ป่วย
เออ
เป็นผู้ป่วยเป็นนักโทษแล้วทำไมเข้าห้องขัง
เอางี้พี่
ขั้นตอนของการผู้ป่วยนี่ต้องทำยังไงครับ
เออ
ใช่ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักโทษนะ
เขา รับสภาพว่าเขา
เอางี้พี่เดี๋ยวให้อยู่บนขั้นสอบสวนอยู่เนาะเดี๋ยวพี่จะรู้ให้ว่าเราจะอยู่ในขั้นตอนอะไรต่อไปเนาะก็เพิ่ง
คือตอนนี้ผู้กองยังไม่ได้สอบปากคำเขาเลย
อืม
แต่เอาเขาไปเข้าห้องขังแล้ว อย่างนี้ถูกต้องขั้นตอนไหน
ก็คือควบคุมรอให้ผมดูเอกสารก่อนว่ามัน
ไม่ได้ดูสิผู้กองต้องดูก่อนแล้วค่อยเอาไปเข้าห้องขังอย่างนี้ คนที่ยังไม่ได้ตัดสินความผิดก็ยังไม่ต้องเข้าห้องขัง
ไม่ให้
ถ้าเข้าห้องขังนี่คือนักโทษแล้วนะ
ผู้กอง ขังไว้ก่อนอย่างนี้
คือนี่
อันนี้มันถูกต้องไหมอ่ะถามผู้กองก่อน
คดีนี้นะผมอ่ะก็จะรับไม่ใช่ไปตัดเลขอะไรนะ
คือส่วนมากที่เราเจอนะ ถ้าจับผู้เสพมาคือผู้ป่วย